สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาทำยำกันนะคะ ยำวุ้นเส้นเนาะ อันนี้คือผักเราไว้แล้วมีเห็ด เข็มทองแครอทผักกะหล่ำแล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะ เอ่อเสร็จแล้วอันนี้น้ำยำปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ดำๆนิดนึงเพราะว่าสูตรพิเศษเราใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พี่น้อง น้ำยำเรียบร้อยนะคะเราใส่อะไรบ้างทีนี้ เบิ่ง คนจ้ะ คุณแม่จะยำอะไรวันนี้นะคะ แม่จ๋ายำลูกชิ้น <laughs> ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ อุ้ยแต่ โปลงเป็นลิงโอ้ลูกชิ้นหลายโพดพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยจ้ะ ใส่อะไรบ้างเพิ่มนิดนึงนะ เพิ่มนิดนึงนะคะ อัน กระเทียมดอกจ้ะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะใส่ลงไปเลยจ้า สุดท้ายและท้ายสุดนะจ๊ะ เรียบร้อยพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ข่อยทั้งเฮ็ดทั้งอื่นน้ำลายเจ้าว่า ย่านมุเจ้าไปเห็นหน้าข่อยเบิ่ง ทั้งทำทั้งอื่นน้ำลายค่ะพี่น้อง กินอยู่ผู้เดียวสิ้น อืม ผักบ่ แซ่บแซ่บ เบิร์ดเท่านี้ ยำลูกชิ้น วุ้นเส้นน้ำปลาร้าจ้ะ พี่น้อง กินน้ำข่อยปะ มาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้บัดที่นี่ <laughs> ใครอยู่ใกล้มาจ้ะ แบบว่าสุดมากนะคะแม่จ๋า อัน มาเด้อคอยกินกับหยังอุ้ย คอยกินกับปลาหมึกขาดทอด เด้อจ้า มาค่ะลุย ลุยค่ะ นี่จานของเรามองเห็นไหมคะ เทค่ะ โอ้โหหก มันเฮีย พี่น้องค่ะ อยากจะบอกว่ามันเลิศมาก ใครอยู่ใกล้แวะมาเลยค่ะ ส่วนก็มีไห่บ่มีไห่ตะนำซ่าเด้อจ้า มาเด้อจ้า ไม่มีให้แต่น้ำชาจ้ะ ไปแล้วค่ะ